เมื่อกรอด้วย เพราะอากาศเย็นนะ อากาศเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแล้ว
ใส่มาก็เป็นเพื่อนเราใส่กันขึ้นเครื่องบินเฉย
เย็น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 กี่องศาวะเนี่ย
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายคลิปกัน เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายคลิปแป๊บจอดกันจอดจอด
วัยรุ่นก็ด้วยเนี่ยแดดมาเลย
ถ่ายหน้าซุปเปอร์นี่เลยคลิปร้องเพลงเรา หมดเข้าไปก่อนก็ได้ เข้าไปก่อนเดี๋ยวผมตามไป สวัสดีครับผมเต มู จินครับผม มูนี่สิพามาเบิ่งซุปเปอร์ไต้หวันครับผม ว่ามันคือบ้านเฮาวะ ซุปเปอร์แห่งเดียวครับในนิคมนี่นะครับ อินโดฟิลิปปินส์เวียดนามไทย มาเข้าใต้นี่แล้วครับผม ดูมันจะเงียบๆด้วยครับผม แต่ขายดีครับผม เพราะว่ามีหมองเดียว ตามผมมาข้างในครับผม เข้ามาแล้ว ไข่ ไข่ หกสิบสามบาทมีฟองครับ หกสิบสามบาทมี สิบฟอง หน่วยกับบ่ใหญ่ปานใดนะครับไข่ไก่ไข่ไก่บ้านนี่สีขาวครับ เป็นสัดส่วนคือจังบ้านเฮานี่แหละครับผม อันนี้มุมพัดลม พัดลมแขวนแปดร้อยห้าสิบ หลายราคาครับผม ขนาดเล็กก็มี ขนาดตั้งก็มีแปดร้อยกว่าบาท แบบกระทัดรัดติดบนหัวเตียงก็มีครับผม มีทุกอย่างคือจังบ้านเฮาแล้วครับผม เวลากลับบ้านผมซื้อหม้อไปไว้อยู่ครับหม้องามๆครับ หม้อกระทะ งามทั้งนั้นเลยครับ สามร้อยสิบเก้าบาท สบู่ สบู่ขายเป็นแพ็คแพ็คละสี่สิบเก้าบาท สบู่รักบ้านเฮานี่แหละครับผม ที่นี่ก็มี สี่สิบเก้าบาทมีกี่ก้อน สี่สิบเก้าบาทมีหกก้อน รักบ้านเฮานี่แหละครับ สี่สิบเก้าบาทมีหกก้อน หนึ่งสองสามสามสี่ ยาสีฟัน ดาลี่ คอเกต คอเกตฉบับไต้หวัน ร้อยเก้าเก้าผุนเด้ครับ ร้อยเก้าเก้าผุนเด้ครับ กล่องซ้ำสองนิ้วนี่แหละครับผม ร้อยเก้าเก้า ตรงนี้ก็กาแฟ เน็ตกาแฟ หลายยี่ห้อครับผม มีทุกสิ่งทุกอย่างคือจังบ้านเฮาแหละครับผม น้ำน้ำอัดลม ไอติม นมก็มีนะครับนม แต่นมบ้านนี้บ่มีนมหวานนะครับ นมถั่วเหลืองก็มีอยู่ แต่ให้เป็นนมหวานนี่บ่มีครับมีแต่นมจืดกับนมผสมผลไม้ ผมหาซื้อนมหวาน กินอยู่นี่บ่มีเลยครับ ห้องนี้ก็ขนมอะ มันฝรั่ง ขนมสิบห้าบาทก็มีนะครับถูกๆก็มีสิบห้าบาท สิบบาทก็มี กินกับกาแฟ ฟังนี่นะครับ อันนี้จะเป็นพวกปลั๊กไฟ ไดร์เป่าผม ก็สิคล้ายๆประมาณบ้านเฮาแล้วครับผม ไม่ตียุง อันนี้ก็น่าเป็นเครื่องดักยุงคือกันมั้งครับ เสียบแล้วอาจจะมีแสงไฟแล้วก็สิยุงเข้าไปใกล้ก็สิตายมั้งครับ เก้าร้อยเก้าสิบ
C D、V C D、
รองเท้าแตะ
D V D 等。四、消耗性商品
รองเท้าแตะก็มีนะครับผม
未拆封电池，拆封后不可退换。五、为保障消费者权益，
เครื่องมือช่างเครื่องมือช่างรับเม็ด
原交易若有累积会员点数
ฉากองศา
或赠送赠品，
เวอร์เนีย
取消原交易，
เวอร์เนียแบบตัวเลขหรือเวอร์เนียแบบธรรมดาก็มี
且新交易未达指定门槛时，于退换货时需一并返还回收。
เครื่องมือช่าง
小北百货，祝您购物愉快，欢迎您再度光临。
โอ้แว่นตา มีแว่นตา ลองใส่เบิ่งก็ได้ตัวครับผม ลองใส่เบิ่งก็ได้
请问要找商品吗？请洽询我们的服务人员，马上配合你。另外，我们还有提供影印服务、D I Y 商品裁切以及灯泡测试服务哦。
หน่อยหนึ่งครับผมหน่อยหนึ่งหมึกเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอแล้วใบกำกับภาษีอยู่ไหน
นี่
เอาใบกำกับภาษีไหมซื้ออะไรได้อะไรมาได้อะไรมา
ไอ้หลอดไฟหัวนอนกับไอ้นี่ไอติม
จากน้อยครับผมจากน้อยไหนใบกำกับภาษีใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีครับผม พี่น้องเห็นตัวเลขป่ะครับ เอ็น จี เก้าสี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ มันมีรางวัลให้นะครับมีรางวัลเป็นสิบล้านเป็นรางวัลหลักแสนหลักหมื่นก็มีนะครับคือจังลอตเตอรี่บ้านเฮานั่นแหละครับถือสามตัวถือห้าตัวถือสี่ตัวถือสามสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวก็ได้ครับหกตัวก็สิได้หลักหมื่นห้าตัวก็สิได้ผมก็ไม่แน่ใจกันได้หลักแสนหลักหมื่นสี่ตัวได้หลักพันสามตัวได้หลักได้สองร้อยครับผมสามตัวท้ายได้สองร้อยผมได้หลายเทืออยู่ครับผมใบเสร็จหรือเบอร์เขาเรียกว่าใบกำกับภาษีไต้หวันเนี่ยเขาเขียนว่าหนึ่งขีดสองคือเดือนหนึ่งกับเดือนสองครับผมมันจะออกเป็นคู่ครับผมเดือนสามเดือนสี่เดือนหนึ่งเดือนสองไอ้ผลของการสลากนี่มันจะออกวันที่ยี่สิบห้าของเดือนสามของเดือนถัดไปครับผมมีรางวัลให้พร้อมครับผมใบเสร็จบ้านนี้ครับผมขอแซวสาวกัน 什么？什么？什么？谁？ <laughs> เมิร์ก อันนี้ผมก็จะลงนะถ้าเกิดว่าเจ๊เขาถามว่ามันเป็นคอนเทนต์นะเข้าใจไหม ทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์เข้าใจไหม
ฮะ
ทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์เข้าใจไหม นิดนิดหน่อย
เอ๊ะ
อะไร
มันเรื่องจริงทั้งนั้นเลย
เรื่องจริงอะไรหมึกผมมีแฟนแล้ว หมึกอย่ามาเผากันอย่างนั้นดิถ้าเจ๊เขาถามช่วยหน่อยดิผมก็ช่วยหมึกมาเยอะเหมือนกัน
ผมไม่มีอะไรต้องต้องปิดบังอยู่แล้วคนอย่างผม
อย่าอย่าแบล็กเมย์กันนะหมึกนะมันคือคอนเทนต์หมึกก็ต้องอธิบายให้เจ๊เขาเข้าใจด้วย
ขนาดขนาดถ่ายลง ยูทูบ ยังขนาดนี้จะได้รับเราหลังจะขนาดไหนคน
หมึกพอแล้วหมึกพอแล้วพอแล้ว หมึกเอาหน้าโรงแรมนี่เนาะ เอาหน้าเลยไหม ไฟน่าจะสวยดีว่ะ เอาตัวข้างหน้าเลยเนี่ย ได้ไหมวะ มันต่ำไป มันต่ำไปเราไปตรงนู้นดีกว่า
ตรงนั้นภาพมันมันจะ
ใช่ใช่ มันต่ำไป
ยาวแล้ว
ตรงนี้มันต่ำไป อืม เนี่ยเรามาถ่ายตรงเนี้ยเรามาถ่ายแล้วเสยกล้องขึ้นอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นไฟตรงนี้สวยดี มาอยู่ตรงนี้ ใช่ใช่ เย็นเจี๊ยบเลยใช่ไหม ผมก็เหมือนกัน สาวๆสวยๆมาขอเป็นเพื่อนเต็มเลย ถ้าสอบถามเรื่องงานนะ ผม เต็มใจแนะนำ แต่นี่แหละมาทักสวัสดีค่ะกินข้าวหรือยังคะเลิกงานหรือยังคะมันไม่ใช่ละ ที่สาวสวยๆที่ว่าเป็นพวกนักธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยหมึก สวยอย่างกับนางฟ้าเลยนะ
มันเหมือนมันมีอะไรแอบแฝงพวกนี้
ใช่ เออถ้าสอบถามเรื่องงานพี่คะสอบถามเรื่องงานเอออย่างงี้อย่างนี้ผมแนะนำให้ได้ เพราะผมเต็มใจด้วยอันนี้สวัสดีค่ะ กินข้าวหรือยังคะชื่ออะไรคะบ้านอยู่ไหน จังหวัดอะไรอำเภออะไรโอ้โหมันไม่ใช่แล้ว <laughs> ถามผมขนาดนั้นเลยนะ โอ้ สวยระดับนางฟ้าเลยนะแต่ละคนน่ะ เล่นๆกันผมจะทำบทจบอยู่แต่อย่าเปิดเพลงนะมันติดลิขสิทธิ์ ตอนบทจบผมพูดติดติดกักๆไงไม่รู้ยังไม่คง นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อแลงในนิคมของผมครับผม ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับผมสำหรับการรับชมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆ ติตักเตือนแนะนำแน่เด้อครับผม ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับผม คลิปนี้ก็ขอพอไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับสู้ๆไปนำกันครับผมสู้ๆครับผม